สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้อากาศแจ่มใส ครูจะพานักเรียนออกไปเรียนนอกห้องเรียนกันนะคะ
ดีจังเลยครับคุณครู แล้ววันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรครับ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกันจ้ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยออกไปเรียนนอกห้องเรียนเพื่อศึกษาระบบนิเวศยังไงล่ะจ๊ะ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมกันก็ตามครูมาได้เลยจ้า คุณครูคะ แล้วระบบนิเวศคืออะไรล่ะคะ พิมพ์จำไม่ได้แล้วค่ะ มีใครจำได้ไหมคะ
ผมครับ ระบบนิเวศหมายถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัยนั้นๆครับ
ใช่แล้วค่ะ เช่นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่าไม้ ก็จะมีความสัมพันธ์กับป่าไม้ แล้วเราก็เรียกความสัมพันธ์อย่างนี้ว่าระบบนิเวศป่าไม้นั่นเองจ้ะ
แล้วความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่มันสัมพันธ์กันยังไงหรอครับ
ถ้านักเรียนอยากรู้ ก็ลองมองดูผีเสื้อที่กำลังตอมดอกไม้นั่นอยู่สิจ๊ะ ความสัมพันธ์ระหว่างผีเสื้อกับดอกไม้ที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ก็คือความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด ซึ่งต่างได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย แม้แยกกันอยู่ ก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติ นักเรียนลองบอกครูสิจ๊ะว่าผีเสื้อกำลังทำอะไรอยู่
ผีเสื้อกำลังดูดน้ำหวานจากดอกไม้ครับคุณครู
ถูกต้องแล้วจ้ะ แล้วนักเรียนรู้ไหมจ๊ะว่านอกจากผีเสื้อจะได้ประโยชน์จากดอกไม้แล้ว ดอกไม้เองก็ได้ประโยชน์จากผีเสื้อด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ
แล้วดอกไม้ได้ประโยชน์อะไรจากผีเสื้อหรอครับคุณครู
นักเรียนลองมองดูสิจ๊ะ ผีเสื้อคอยบินไปกินน้ำหวานที่ดอกไม้ดอกนั้น ดอกนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อผีเสื้อบินไปที่ดอกไม้ดอกไหน ก็จะนำเกสรเพศผู้ติดไปผสมกับเกสรเพศเมียของดอกไม้อีกดอกยังไงล่ะจ๊ะ
ผมชักอยากจะรู้แล้วสิครับว่ามีสิ่งมีชีวิตคู่ไหนอีกบ้างไหมที่มีความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกันเหมือนผีเสื้อกับดอกไม้
มีสิจ๊ะ อย่างเช่นควายกับนกเอี้ยงไง นกเอี้ยงจะได้ประโยชน์จากการกินแมลงที่อยู่บนหลังควาย ส่วนควายก็ได้ประโยชน์คือผิวหนังจะสะอาด ปราศจากแมลงมาไต่ตอมด้วยไงจ๊ะ ต่อมาเป็นคู่ของปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเล สำหรับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนี้ ดอกไม้ทะเลซึ่งเกาะอยู่บนปูเสฉวนจะช่วยป้องกันศัตรูโดยการพรางตัวให้ปูเสฉวน และเวลาที่ปูเสฉวนเคลื่อนที่ก็จะพาดอกไม้ทะเลเกาะไปด้วยซึ่งถือเป็นการหาแหล่งอาหารใหม่ให้ดอกไม้ทะเลด้วยนะคะนักเรียน
แล้วในระบบนิเวศแต่ละแห่งจะมีความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกันแค่แบบเดียวเหรอครับ
ไม่ใช่หรอกจ้ายังมีอีกหลายรูปแบบเลยนะ มีแบบไหนบ้างล่ะคะคุณครูพวกเราอยากรู้แล้วค่ะ งั้นครูจะอธิบายให้ฟังแต่ละแบบเลยนะจ๊ะ ความสัมพันธ์แบบที่สองคือความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันเป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายแต่เมื่อแยกจากกันจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เช่น รากับสาหร่ายสีเขียว การที่ราอยู่ร่วมกับสาหร่ายทำให้สาหร่ายได้รับความชื้นและแร่ธาตุจากรา ส่วนราก็ได้รับอาหารและออกซิเจนจากสาหร่ายจากเด็กๆและความสัมพันธ์แบบที่3คือความสัมพันธ์แบบอิงอาศัยหรือภาวะเกื้อกูลกันเป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์แต่อีกฝ่ายไม่ได้ประโยชน์และไม่เสียประโยชน์เช่น ฉลามกับเหาฉลาม เหาฉลามจะเกาะตามลำตัวฉลามเพื่อคอยกินเศษอาหารจากที่ฉลามกินเหลือไว้ ส่วนฉลามจะไม่ได้และไม่เสียประโยชน์อะไรรวมไปถึงนก ต่อ แตน ผึ้งที่ทำรังบนต้นไม้สัตว์เหล่านี้จะได้ที่อยู่อาศัยหลบภัยจากศัตรูส่วนต้นไม้นั้นไม่ได้และไม่เสียประโยชน์อะไรค่ะ ความสัมพันธ์แบบต่อมาก็คือความสัมพันธ์แบบล่าเหยื่อเป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดโดยฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่าหรือผู้ได้ประโยชน์แต่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้เสียประโยชน์คือเป็นอาหารนั่นเอง กบกับแมลงกบเป็นผู้ล่าและแมลงเป็นผู้ถูกล่าคือเป็นอาหารของกบ เหยี่ยวกับหนู เหยี่ยวเป็นผู้ล่าและหนูเป็นผู้ถูกล่า และความสัมพันธ์แบบที่ห้าคือความสัมพันธ์แบบปรสิตเป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดโดยที่สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งไปอาศัยสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง โดยผู้ที่ไปอาศัยจะถูกเรียกว่าปรสิตซึ่งจะเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์และผู้ที่ถูกอาศัยเป็นผู้เสียประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่น กาฝากบนต้นไม้ใหญ่ เด็กๆรู้ไหมว่ากาฝากจะหยั่งรากลึกลงไปในลำต้นของต้นไม้ที่อาศัย เพื่อแย่งน้ำและแร่ธาตุต่างๆ แต่สร้างอาหารได้เองจากการสังเคราะห์ด้วยแสง ส่วนต้นไม้ก็จะถูกเบียดเบียนจนตายในที่สุด ทำให้ต้นไม้ที่ถูกกาฝากอาศัย เป็นฝ่ายเสียประโยชน์ เห็บ เหา ไร หรือหมัดบนตัวสัตว์ก็ถือเป็นปรสิต โดยปรสิตเหล่านี้จะได้ประโยชน์จากการดูดเลือดจากร่างกายของสัตว์เป็นอาหาร และแน่นอนว่า สัตว์ก็ต้องเป็นฝ่ายที่เสียประโยชน์นะคะเด็กๆ เอาละค่ะ จากความสัมพันธ์ในระบบนิเวศแต่ละแบบที่ครูได้อธิบายให้ฟังนั้น เราสามารถนำมาเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ สัญลักษณ์เครื่องหมายบวก หมายถึงเป็นฝ่ายได้ประโยชน์ สัญลักษณ์เครื่องหมายลบ หมายถึงเป็นฝ่ายเสียประโยชน์ สัญลักษณ์เลขศูนย์หมายถึงเป็นฝ่ายที่ไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะ ว่าความสัมพันธ์แต่ละแบบที่ครูอธิบายไปนั้น เป็นส่วนที่ช่วยให้ธรรมชาติ และระบบนิเวศเกิดความสมดุลนะคะ แล้วความสมดุลของระบบนิเวศเป็นอย่างไรล่ะคะคุณครู ความสมดุลของระบบนิเวศ หมายถึงการที่สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมในระบบนิเวศไม่มีการเปลี่ยนแปลงจำนวนผู้ผลิตและผู้บริโภคในแต่ละลำดับ ต่างได้สัดส่วนที่พอดีกัน เพราะการทำลายผู้บริโภคอาจจะทำให้ระบบนิเวศเสียความสมดุล
ทำไมเหรอครับคุณครู
ก็เพราะว่าในระบบนิเวศประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด ซึ่งมีการกินกันเป็นทอดๆ ดังนั้นการทำลายสิ่งมีชีวิตบางชนิดมากขึ้น ก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตบางชนิดเพิ่มขึ้น และบางชนิดมีจำนวนลดลงอย่างไม่ได้สัดส่วนพอดีกันค่ะ
โดยทั่วไปแล้วระบบนิเวศส่วนใหญ่ไม่อยู่ในสภาวะสมดุลตลอดไป แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะเกิดจากธรรมชาติหรือการกระทำของมนุษย์ เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะรักษาสมดุลของระบบนิเวศที่ดี มนุษย์จึงควรที่จะช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับน้องๆ